หงเรียงหน้ายิงกักโปเบิ้ลสองโซโบซาร่าตามมาปิดกล่อง หงถล่มม้าขาว สี่หนึ่ง <laughs> กราบสวัสดีนะครับ Contrarian Sport เอฟ ซี ของสาวกลิเวอร์พูลทุกท่านนะครับ จากใจเด็กหงวันนี้นะครับ เรามาคุยกันประเด็นหลังเกมที่ลิเวอร์พูลเนี่ย เปิดบ้านอัดม้าขาวอิปสวิชไป สี่ ประตูต่อหนึ่งนะครับ เอ่อทำให้อันดับในตารางคะแนนของลิเวอร์พูลก็ยังคงหนาวต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ผลการแข่งขันของหลาย ๆ ทีมนะครับ ก็เหมือนจะ พยายามยังพยายามไล่ลิเวอร์พูลอยู่ทั้งอาร์เซนอลนะครับ ที่เหลือ สิบ คนในช่วงครึ่งแรก ครึ่งหลังไอ้ วูฟมาเหลือ สิบ ตัวด้วยนะครับ แล้วก็คาราฟิโอรี่ยิงประตูชัย อาร์เซนอลยังคงพยายามได้ สาม แต้มนะครับ พยายามจะจี้ลิเวอร์พูลอย่างต่อเนื่อง แมนซิตี้ก็ชนะเชลซีไป สามหนึ่ง นะครับ ครึ่งหลังก็ดูเล่นสบายๆสำหรับแมนซิตี้นะครับสองทีมไล่ขึ้นมานะครับ โอเคแหละ ยังคงเป็นสิ่งที่ลิเวอร์พูลจะต้องทำผลงานให้ดีอย่างต่อเนื่องในช่วง สิบ กว่านัดที่เหลือข้างหน้านี้ใน คะแนนของพรีเมียร์ลีกนะครับ กลางสัปดาห์ลิเวอร์พูลจะต้องไปเยือน พี เอส วี ไอโฮเฟนในลีกเฟสนัดสุดท้ายนะครับ นัดที่ แปด ปิด ปิดนัดสุดท้ายของแชมเปี้ยนส์ลีกซึ่งถ้าไม่บ้าบอไม่ดีเดือดจนเกินไป ผมว่าอาร์เนอร์สล็อตก็อาจจะต้อง ปรับทัพบ้างนะครับ เพราะว่าเกมเมื่อคืนที่เล่นกับอิปสวิชเนี่ยโอเคแหละ ก็จัดชุดใหญ่ไฟกระพริบจัดเต็มเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ได้ผลการแข่งขันที่โอเค ทุกคนเล่นดีหมดนะครับ หลังเกมไม่ต้องพูดอะไรเยอะเพราะว่า มันมันดูเหนือกว่าในทุกขุมกำลังแล้วก็ทุกมิติของการเล่นนะครับ ทุกอย่างมันแสดงออกมาบนพื้นสนามหมดแล้วว่าลิเวอร์พูลคุมเกมได้มากกว่า กดดันเข้าทำมีวิธีการการเข้าทำที่หลากหลาย อิปสวิชครึ่งหลังพยายามสู้นะครับ พยายามโต้กลับได้ดี มีจังหวะที่ ที่พอจะดูดูมีอะไรมากขึ้นมากกว่าครึ่งแรก แล้วก็มาได้ผลสำเร็จกับการตีไข่แตกได้มาเป็น สี่ ประตูต่อหนึ่งนะครับ เขาเล่นดีเขาพยายามจะเล่นแล้วสำหรับอิปสวิชเขาก็สู้ตามศักยภาพที่เขาสามารถจะสู้กับลิเวอร์พูลได้นะครับ แต่ว่า ด้วยภาพรวมทั้งหมดนะครับ มันทำให้ จำเป็นต้องต้องแพ้ไปนะครับ ทีนี้เนี่ย เกมกลางสัปดาห์กับ พี เอส วี ผมคิดว่าเดาใจอาร์เนอร์สล็อตนะ ดูจากทรงอ่ะ อืม ผมคิดว่าลิเวอร์พูลมีสิทธิ์จะ rotation แล้วแหละ เพราะอะไรรู้ไหม สัปดาห์หน้าครับ จะต้องไปเยือนบอร์นมัธ แล้ว โอ้โห บอร์นมัธช่วงนี้โคตรแรงบอกเลย ล่าสุดก็ไล่ฟอเรสต์อัดถล่มฟอเรสต์ไป ห้าศูนย์ ถามว่าตอนนี้ระหว่างระหว่างการการที่ลิเวอร์พูลจะต้องไปเยือนบอร์นมัธแล้วมันจะแล้วมันจะง่ายเหมือนเหมือนสมัยก่อนๆไหม ถามว่าง่ายไหมกับกับบอร์นมัธตอนนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้ง่าย เพราะว่าถ้าเราดูสถิติย้อนหลังเนี่ยลิเวอร์พูลกับเกมที่ไปเยือนบอร์นมัธเนี่ย มันเหมือนจะง่ายในบางจังหวะ แต่บางจังหวะเกมไปเยือนบอลพวกไปเยือนพวกนี้เยือนบอร์นมัธเยือนวัตฟอร์ดเยือนวิลล่าเยือนเวสต์แฮม ทีมกลางๆตารางเนี่ยไม่เคยง่ายสำหรับลิเวอร์พูลอยู่แล้วข้ามไปดูเนี่ยสัปดาห์หน้าเนี่ยลิเวอร์พูล มีกำแพงนะครับประมาณ เกือบๆจะหนึ่งขั้น ก็เลยรู้สึกว่าโอเคด้วยละด้วยด้วยกำแพงนี้นะครับด้วยศักยภาพนี้ด้วยฟอร์มแบบนี้ของทั้งสองทีมผมย้ำทั้งสองทีมเลยนะ บอร์นมัธเนี่ย ต้องบอกว่าเขาไม่แพ้ใครในทุกรายการนะครับมาเป็นสิบ สิบนัดแล้วนะ บอร์นมัธนะเออไม่แพ้ใครเลยนะตั้งแต่ ตั้งแต่สามสิบพฤศจิกา นะ มาจนถึงเนี่ย กี่นัดเลยนะผมนับกันนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามโอ้โหสิบ สิบห้านัดโดยประมาณนะอันนี้นับแบบคร่าวๆเลยนะตั้งแต่สามสิบพฤศจิกาไม่แพ้ใครเลยนะครับนั่นเท่ากับว่าณสถานการณ์ตอนนี้ของลิเวอร์พูลและบอร์นมัธเองด้วยฟอร์ม กำลัง in form ทั้งคู่อยู่ในฟอร์มการเล่นอยู่บนความมั่นใจที่เต็มเปี่ยมทั้งคู่ดังนั้นผมคิดว่าการสัปดาห์สล็อตน่าจะมีการปรับทัพกับเกมไปเยือน พี เอส วี ไอน์โฮเฟนนะครับอาจจะมีชุดสำรองลงไปบ้างเพื่อเก็บชุดหลักเอาไว้เล่นกับบอร์นมัธในเกมไปเยือนวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ เพราะหลังจากนั้นนะครับถ้าเราดูตารางของลิเวอร์พูลเนี่ยหลังจากการไปเยือนบอร์นมัธวันที่หนึ่งแล้วนะครับ สัปดาห์ถัดมาอีกหกวันนะครับจะต้องเล่นในเกมคาราบาวคัพนัดที่สอง กับการเปิดบ้านพบกับท็อตแนมฮอสเปอร์ซึ่งนัดนี้ยังไงอาร์เนอร์ต้องเอา นั่นหมายความว่าถ้าตัดเกมกลางสัปดาห์ออกไปสุดสัปดาห์อีกสอง week ติดๆ เป็นเกมยากทั้งสองเกม เป็นเกมยากทั้งคู่เลยสำคัญทั้งสองเกมด้วยนะครับเกมไปเยือนบอร์นมัธในพรีเมียร์ลีกก็สำคัญเกมเล่นในบ้านคาราบาวคัพนัดสองก็สำคัญเพราะถ้าชนะจะได้เข้าชิงถูกต้องไหมดังนั้นเนี่ยสองเกม จากนั้นน่ะ หลังจากข้าม พี เอส วี เนี่ยเป็นสองเกมสำคัญของลิเวอร์พูลนะครับเรียกว่าเป็น สิบ สิบวันอันตรายเออสิบวันจากนี้นะสิบถึงสิบสี่วันจากนี้เป็นสิบวันอันตรายสำหรับลิเวอร์พูลนะครับเพราะว่า ถ้าสมมุตินะเพื่อนๆลองคิดภาพนะโอเคเราตัดเกมแชมเปี้ยนลีกออกยังมันมันเข้ารอบอยู่แล้วเรื่องสถิติช่างมันอีกเรื่องหนึ่ง แต่ถ้าเกมที่ลิเวอร์พูลไปเยือนบอร์นมัธแล้วสะดุด เอาไม่ต้องแพ้นะเอาแค่เสมอเนี่ย อันดับที่มันจะโดนไล่ขึ้นมาเนี่ยมันยังคงจ่อคอหอยอยู่ถูกต้องไหมมันยังคงจ่อคอหอยอยู่แล้ว ถ้ามีหนำซ้ำเอาโอเคถ้าเรามองแค่ว่าเสมอบอร์นมัธนะแล้วไปเผลอตกรอบ ต่อให้เล่นในบ้านเจอสเปอร์ก็ตามนะแต่ว่าบอลถ้วยเนี่ยมันอะไรก็เกิดขึ้นได้ แล้วถ้าลิเวอร์พูลดันไปแพ้ตกรอบคาราบาวคัพอีกเนี่ย เดี๋ยวมันจะกลับไปเสียความมั่นใจอีกเพราะตอนนี้ถ้าดูอันดับในตารางคะแนนเนี่ยโอเคแหละ ด้วยแต้มที่มันเหมือนจะห่างนะก็กับอาร์เซนอลเนี่ยก็ห่างกันเจ็ดแต้มแข่งน้อยกว่าหนึ่งนัดอ่ะสมมุตินะ ถ้าลิเวอร์พูลเสมอ ก็และไอ้นั่นไล่มา ทีนี้แต้มมันจะลดลงแล้วไง ถูกไหมลิเวอร์พูลจะมี ห้าสิบสี่ อาร์เซนอลจะมี ห้าสิบ เหลือ สี่ แต้มละ สี่ แต้มแข่งน้อยกว่า หนึ่ง นัด ไอ้หนึ่งนัดมันยังไม่ได้แข่งเนี่ย จะบวก สาม ก็ยังไม่ได้ ถูกต้องไหม ทีนี้มันจะจ่อคอหอย แล้วเดี๋ยวทีเนี้ยพอเข้าสู่เดือนกุมภาเนี่ย มันจะยิ่งอันตราย โอเคแหละ มันก็ยังดูประมาทไม่ได้ ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่า สอง เกมที่เหลือจากเนี้ย เยือนบอร์นมัธเล่นในบ้านคาราบาวคัพกับสเปอร์ โคตรสำคัญ มันมีผลในเรื่องของกำลังใจสำหรับนักเตะลิเวอร์พูลและก็แฟนบอล เพราะว่าถ้ามองในสัปดาห์ในเดือนกุมภาพันธ์เลยนะ มองในเดือนกุมภาพันธ์ทั้งหมดเลยนะ ลิเวอร์พูลจะได้เล่นเกมนัดตกค้างกับการไปเยือนเอเวอร์ตันในวันที่ สิบสาม สิบสาม กุมภาพันธ์ถูกต้องไหม แล้วก็วันที่ สิบหก จะกลับมาเล่นในบ้านเจอกับวูฟ ยี่สิบสาม ไปเยือนแมนซิตี้ ยี่สิบเจ็ด เล่นในบ้านเจอนิวคาสเซิล ความหมายคือตลอดเดือนกุมภาพันธ์เป็นงานยากสำหรับลิเวอร์พูลนะครับ ถ้ามองเนี่ยเหมือนจะง่ายนะ ไปเยือนเอเวอร์ตันไม่ง่าย เล่นในบ้านกับวูฟโอเคอาจจะอาจจะอาจจะพอดูดูได้ แต่เกมไปเยือนแมนซิตี้ครับ ตอนนี้แมนซิตี้กำลัง comeback แล้ว ไม่ง่ายแน่นอน เกมเล่นในบ้านเจอนิวคาสเซิลก็ไม่ง่ายเหมือนกัน นิวคาสเซิลกำลังฟอร์มดีนะ ดังนั้นเนี่ยเดือนกุมภาพันธ์ก็เป็นอีกหนึ่งเดือนอันตรายสำหรับลิเวอร์พูล อันตรายทุกเดือนอะว่าง่ายๆนะ เด็กหงส์ก็ ก็ใส่เสื้อกันหนาวดูไปก่อนช่วงนี้นะ ไม่รู้ว่าจะต้องถอดเมื่อไหร่ <laughs> อย่าเพิ่งชะล่าใจประมาทไม่ได้นะ เสื้อกันหนาวแม่งพร้อมโดนถอดเลยตอนเนี้ย <laughs> นะพอดูจากทรงแล้วเนี่ย ถ้าเป๋นะ ถ้าเป๋กับบอลหมัด แล้วถ้าเป๋กับการพลิกแพ้คาราบาวคัพนัดสองกับสเปอร์นะ โอ้ผมว่าเหนื่อยเลย เพราะว่าเดี๋ยววันที่เก้ามันมันไปเยือนพลีมัธใน เอฟ เอ คัพอีก โอเคแหละ อันนั้นยังไม่เท่าไหร่นะครับ อาจจะส่งสำรองลงได้ แต่ว่าเนี่ย พอยต์สำคัญคือถ้ามันเป๋สองนัดเนี่ย สะดุดเสมอหรือแพ้บอลหมัด แล้วก็มาตกรอบคาราบาวคัพเนี่ย แล้วต้องมาเล่นกับเอเวอร์ตันไปเยือนเนี่ย ถ้า สองสาม นัดจากนั้นเนี่ย มันมีผลการแข่งขันที่ไม่ไม่ไม่ได้เป็นไปตามต้องการเนี่ย พลิกโผได้นะครับ อันดับเปลี่ยนได้นะครับ เสื้อกันหนาวอาจจะถอดได้นะครับ โอเค นี่ก็คือคลิปหลังเกมนะครับ จากใจเด็กหงส์ อี พี นี้นะ เรื่องของควันหลงหลังเกมนะครับ แล้วก็เรื่องของเนี่ยอ่ะโอเค อนาคตข้างหน้าของลิเวอร์พูลหลังจากนี้ สองสาม นัด พี่ๆเพื่อนๆ สาวก The Kop นะครับ คิดเห็นยังไงกันบ้างกับอีก สองสาม นัดที่เหลือจากนี้นะครับ ก็พิมพ์มาเล่าให้ฟังกันได้นะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้กับ Contrarian Sports ของผมด้วยนะครับ แล้วพบกันคลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย